วันนี้เรา จะพาทุกคนมาที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในย่านแถวแถวสุขา3ข้างในนี้จะเรียกว่าซอยมิสทีนนะคะจะเป็น
แถวนี้ร่มเกล้า
เขาเรียกว่าซอยอะไร
แถวนี้เขาเรียกร่มเกล้า
ซอยมิสทีนและร่มเกล้านะคะเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น จะบอกว่าเป็นร้
เมนูสุดพิเศษ
านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แบบว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้ ชื่อร้าน ดงบังแต่ไม่ใช่ดงบังชิกินะ
มันดียังไงมันดียังไงไหนหยิบชิ้นเนื้อขึ้นมาดูสิ
วันนี้ที่เราสั่งก็จะเป็นเมนู เนื้อตุ๋นบวกเอ็นนะคะทุกคนเอาคีบเอ็นไม่ขึ้นนี่ อันนี้คือชิ้นเอ็น แล้วก็อันนี้ก็คือ ดูชิ้นเนื้อตุ๋น
ใหญ่มาก
โอ้ยต้องดูชิ้นนี้นี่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 ชิ้นนี้นี่ โหชิ้นนี้แบบ โคตรน่ากินเลยนะพูดเลยเดี๋ยวดู เป็นเนื้อแบบปนกับเอ็นอะ เห็นไหม น่ากินเนาะ
น่ากินน่ากิน
เออแล้วจะบอกว่าที่ร้านนี้นะคะ เนื้อเขาไม่ได้มาเป็นเศษๆนะคือแบบมาเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆ อร่อยมาก เราจะบอกว่าเราเนี่ย เราไม่ได้กินเนื้อมาเป็นระยะเวลาแบบหลายสิบปีมากนะคะเนื่องจาก อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าก็คือแบบไม่ได้กินเนื้อมานานมากๆแล้วก็ คุณแฟนเขาเป็นคนที่กินเนื้อเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมติคุณอยากจะกินกลับเหมือนกลับมากินเนื้ออีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จะให้ลองมากิน ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แหละเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะถ้าสมมติว่าครั้งแรกที่เรากินแล้วเรารู้สึกแบบมันไม่ happy อ่ะเราก็จะมันก็จะติดภาพแบบนั้นอ่ะแบบอาจจะกลิ่นเหม็นสาบอะไรอย่างเงี้ย ไป แล้วพอเรามากินทุกคน ละลายในปาก
มันเป็นยังไง
มันอร่อยมาก <laughs> มันมีความรู้สึกว่าโอ๊ยโอเคแบบกลับมากินเนื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วมันค่อนข้างแบบมันฟินไงเราก็เลย นะแบบนี้เราก็ชอบแหละนะคะแต่ว่าถ้าสมมติจะให้ไปกินร้านอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเหมือนร้านนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
กลัวมันจะไม่อร่อยเหมือนเดิม
ใช่
กลัวความมีกลิ่นกลัวสาบ
มันใช่มันเราอาจจะกลัวแบบเหม็นสาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันหลายอย่างอะเนาะถ้าสมมติว่าคนที่เหมือนเคยกินเนื้อแล้วมันรู้สึกไม่ดีอะมันก็จะแบบติดภาพอย่างนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับร้านนี้นี่คือ ต้องบอกเลยว่าทุกคนต้องมาลองนะคะอันนี้คือบอกเลยว่าทุกคนต้องมาลองสักครั้ง
ที่สั่งอยู่นี่คือสั่งเมนูอะไรเรียกว่า
อันนี้มันจะเป็นเส้นเล็กอันนี้นะคะนี่ของเรานะอันนี้มันจะเป็นเส้นเล็กเนื้อตุ๋นบวกเอ็นนะคะแต่ว่ารู้สึกเอ็นวันนี้ จะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ นะคะ ทุกทีมาเอ็นเขาก็จะแบบเป็นก้อนอะไรเงี้ย สั่งมาทั้งหมด3ชามกิน2คน
เกาเหลาหนึ่ง
<laughs> เกาเหลา 1แล้วก็เป็นเส้นเนื้อเล็ก2
เส้น โอเค
นะเดี๋ยวเราลองกินเนี่ยแหละจะมาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ กินแล้วกินแล้ว
เป็นไงบ้างร้านดงบัง
อืมก็อร่อยอันนี้เรามากินครั้งที่2
ผมมาหลายรอบแล้ว
<chuckles>
รสชาติดีนะครับก็
อืม
ปกติแล้วแฟนผมเขาไม่กินไม่ทานเนื้อนะครับแต่ก็กลับมาเปลี่ยนใจนะครับ ที่จะกลับมาทานอีก แต่ก็ไม่ได้ว่ากินบ่อยอะไรขนาดนั้น <chuckles>
ใช่ก็คือเราก็เลือกกินนั่นแหละ ถ้าสมมุติแบบ มันเจอร้านที่มันแบบมันไม่อร่อยอะค่ะมันก็คงไม่ได้อยากกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกอะค่ะว่า ถ้าสมมุติว่าเราเหมือนเรา เหมือนเสียความรู้สึกกับการกินเนื้อแล้วมันมีกลิ่นสาบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะติด
คือถ้าไม่พูดถึงกลุ่ม
อย่างงั้นแล้ว
ที่ไม่ทานเนื้อด้วยเหตุผลทางด้านการนับถือ ศาสนาหรือว่านับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งก็คือ เคยทานเนื้อแล้วแล้วไม่ชอบ แล้วก็เลยไม่ทานอีกเลย อย่างผมเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะอย่างเมื่อก่อนเปรียบเทียบกับทุเรียน
อืม
เมื่อก่อนผมก็ ไม่กินทุเรียนเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ชอบกลิ่นไม่ชอบรส แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เคยกิน ปัญหาของมันอยู่การที่ครั้งแรกของเราที่ได้เราได้ลองกินอย่างคือทุเรียนเนี่ยครั้งแรกที่ได้ลองเนี่ยบังเอิญว่า เราไปเจอ กับกลิ่นกับสีกับรสชาติที่มันไม่ใช่ ช่วงกินของมันจริงๆอ่ะ
อืม
มันทำให้เราฝังใจแต่เด็กแล้วเราก็ไม่ชอบแต่นั้นมา จนกระทั่งวันหนึ่งเรามารู้ตัวทีหลังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ
ใช่ อร่อยมาก <chuckles>
เนื้อก็เหมือนกันนะครับ คือบางท่านที่เริ่มต้นที่จะไม่ชอบเพราะว่าอาจจะ การที่ได้ลองกินครั้งแรกแล้วไปเจอไอ้สิ่งที่มันแบบ
มันไม่อร่อยอะอืมกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ค่อยดีอ่ะมันสาบมีกลิ่นสาบเหม็น รสชาติไม่ดีทำแบบไม่ถึง คุณก็จะจดจำตรงนั้นไปแล้วก็ไม่กินอีกเลย นะครับอันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับ
ใช่
ที่นับถืออะไรนะอันนี้เราตรงนั้นเราไม่พูดถึง ถ้าคุณได้เจอในสถานที่ที่เขาทำแบบ สะอาด
อืม
รสชาติดีไม่มีแบบกลิ่นสาบ คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันก็อร่อยอะ
รสชาติดีอะก็เหมือนทั่วไปอะ
<chuckles> ใช่
เพียงแต่คุณไปเจอร้านที่มันทำแบบยังคือต้องใช้คำว่ามือไม่ถึงนะ
อืม
คล้ายๆกับ เป็ดห่านนึกออกไหมบางคนบอกไม่กินเป็ดไม่กินห่านด้วยเหตุผลที่ว่าอะไรมัน
อืม เรา เรานี่แหละ
มีกลิ่นสาบแต่ <chuckles> เออ
เดิมเดิมก่อนหน้านี้เราก็คือเคยกินเป็ด แล้วเราก็ไม่กินเป็ดไปพักด้วยอาการอย่างนี้แหละค่ะก็คือเหมือนไปเจอร้านแต่ก็จำไม่ได้มานานมากแล้ว คือทำเหมือนสาบอะ
เออ
คือคุณต้องคือนึกถึงว่า <chuckles> กินอาหารอยู่แล้วมันแบบเหมือนกลิ่นสาบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่กินไม่กินไปนานมากเลยค่ะ จนไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว อันนี้ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันชื่อร้านกอเฮงหลี
เออ
อันนี้ก็เขาก็แนะนำมาอีกเหมือนกัน
เป็นไก่กับเป็ด
จริงๆคือเขาเป็นร้านข้าวมันไก่แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยขายข้าวแบบข้าวหน้าเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีห่านพะโล้ด้วย
เออใช่เราก็เลยแบบอะลองสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากินโอ้โฮทุกคนเราต้องบอกว่าเราชอบมากแล้วเราก็คือจริงๆอันเนี้ยมันอยู่ไกลนะเราอะพักอยู่แถวๆถนนเสรีไทยนะคะแต่ว่าร้านกอเฮงหลีเนี่ยมันอยู่แถวๆตรงพระราม9เนาะ
ใช่ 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 เพราะฉะนั้นสรุปก็คือครั้งแรกที่คุณได้กินได้ทานมันเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญที่
อืมใช่
จะทำให้คุณตัดสินใจว่าชอบหรือไม่ชอบมัน
อืม
ตัดปัญหาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการนับถือ
ใช่
อะไรอะไรออกไปนะครับ
อืม
คือสำหรับคนที่เคยทานแล้วแล้วไม่ชอบเนี่ยคุณต้องลองกลับมาถามตัวเองว่าตอนที่คุณ ตัดสินใจหยิบจับขึ้นมาทานครั้งแรกเนี่ย คุณไปเจอกับอะไรเข้าเท่านั้นเอง
อืม
ถ้าคุณไปเจอไอ้สิ่งที่มันแบบ
<clears throat>
เขาเป็นมืออาชีพในการทำจริงๆเนี่ยปัญหาพวกนี้มันจะไม่เกิด
ใช่
แต่
แล้วเราก็จะบอกว่าเราสมมุติเราถ้าเราเหมือนร้านไหนอร่อยนะเราก็จะกินแต่ร้านนั้นนะ
<chuckles> ที่เราพูดนี่เราไม่ได้สนับสนุนให้คนที่ไม่กินเนื้อแล้วกลับมากินนะครับแต่เราประเด็นของเราก็คือว่า
อืม ใช่
จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งคล้ายๆเราเนี่ยแหละคือไม่ใช่ว่าไม่กินแต่ว่าเคยลองแล้วแล้วมันไม่ได้แล้วมันทำให้เราเกลียดฝังเข้าไปในใจมาตั้งแต่สมัยไหน
อืม ใช่ อืม ใช่ ว่ามันก็คือจะไม่อร่อยไง <chuckles>
ใช่ ตรงนั้นเนี่ย กำลังจะบอกว่าคือมันไม่ใช่แล้วเพราะสิ่งที่คุณเจอในครั้งนั้นที่ทำให้คุณเกลียดเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้
อืม
<chuckles> อยู่ที่ว่า
ไม่อยากจะเอ่ย <chuckles>
เขาใครทำมากกว่า
ไม่อยากจะเอ่ยชื่อร้าน <chuckles>
อยู่ที่ความชำนาญในการที่จะทำคล้ายๆบางคนที่
อืม
เคยเล่าให้ฟังเลยนะ เนื้อแกะ สเต็กเนื้อแกะบางคนที่ไม่ชอบกินเพราะว่ากินแล้วมันสาบ
อืม อืม
ต้องย้อนกลับไปถามว่า พ่อครัวทำยังไงมากกว่ามันถึงได้สาบ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับ
อืม
มันจะคล้ายๆกันกับเคสของเรานี่แหละ
อืม
โอเค อ่ะให้เครดิตร้านเขานิดนึง
เออ วันนี้เรามา อย่าบอกว่าขอยืมสถานที่ถ่ายทำก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเหมือนเรามานั่งกินกาแฟกันที่ร้าน Love Cafe
ใช่
เนาะ อยู่ร้านอยู่ตรงทางเข้า
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
อะไรวะคาซ่าเหรอ
Casa View
เอออยู่ใกล้ๆกับร้านดงบังนี่แหละห่างกันกิโลนึง
ใช่ใช่ค่ะอยู่ละแวกเดียวกันนะแล้วก็จะบอกว่าเป็นร้านเล็กๆนะคะแต่ว่าน่ารักมากการตกแต่งร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบน่ารักมากแล้วนี่ดูชื่อนี่ แค่เราเดานะว่า
เด็กหงส์ <chuckles>
เจ้าของร้านเป็นเด็ก <chuckles> เป็นสาวกเด็กหงส์ <chuckles>
แน่นอนเลยดูท่าแล้วเนี่ย100%
ร้านน่ารักค่ะเป็น
คือมาอาศัยร้านเขานั่งรีวิวร้านดงบัง
เออใช่แล้วเราก็เลยแบบสั่งกาแฟสั่งอะไรมากินอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยพูดถึง ให้เครดิตร้านเขานิดนึงนะครับบังเอิญร้านเขาแบบน่ารักดีเล็กๆกาแฟอร่อยรสชาติใช้ได้
อืมใช่เป็นร้านเล็กๆแต่น่ารัก บรรยากาศดี ใช่